ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็กลับกันมากับน้องลาตีอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่หายไปพักหนึ่งนะฮะ ไปติดนารูโตะอยู่นั่นเอง <laughs> โอเค ก็กลับมากับน้องลาตีกันแล้วก็เกม LAst WEEK Another Incident นั่นเองนะฮะ วันนี้เราจะมาเก็บอีกฉากจบหนึ่งนะฮะ เอาละก่อนอื่นก่อนที่จะเก็บเนี่ย เราต้องแบบว่าตีเจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะ โอเค มา มันเรื่องมาอีกรอบ ปล่อยเจ้าได้สนุกมาเยอะแล้ว ถึงเวลาทำให้มันจะจบสักที โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ จะขอข้ามไปเลยนะฮะ มาเริ่มกันเลย โอเค เอานะ เฮ้ยชุบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ติ เอา เฮ้ย ทำไมตี นั่นแหละ นั่นแหละ เอาดิ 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 <laughs> ทำไมมัน เอ้ย อะไรเนี่ย เหลือสองแล้ว ติ นั่นแหละ ฉันไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ โอเค เอาละคราวนี้เราจะไม่ขึ้นตามมันไปนะฮะ แต่เราจะลงทางนี้ดู เราจะกลับไปดูนะฮะ แบบว่าเมื่อคราวที่แล้วเราขึ้นตามมันไป ก็เลยได้ bad end นั่นเองนะฮะ น้องนาตีมือวางเพลิง เผาโรงเรียนสมอดเลย ไม่เหลือชิ้นดีนะฮะ burning ไปเลย เอี้ย ลืมเปิดไฟ ชิปและยังไม่ได้เซฟเลย ไม่เป็นไร โอเค เอาล่ะตีอีกรอบจะเป็นไรไป มา เข้ามา จัดมาอีกรอบไม่เป็นไรหรอก อีเอาจะโอ้ยทะลุเฉยเลย อะไรเนี่ย อย่าไปยืนชิดกำแพงดิเฮ้ย นี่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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ลาตีออกมาก่อนลูก เดี๋ยว <laughs> มันจะเดินขึ้นมาไหนเอ้ยแล้วติดออกไปไหนไม่ได้ติดโอ้ยอะไรเนี่ย จะตายไหมเนี่ย <laughs> จะตายไหมเนี่ย โอเคไม่ตาย เอาละคราวนี้อย่าลืมเปิดไฟนะฮะ โอเค ไฟอยู่ไหนเอาไฟอยู่นี่ โอ้โหแล้วเทียนเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งไม่เป็นไร ไปออกไปกัน แล้วคืออ๋อลืมไปไม่ใช่โรงอาหาร ก็งงว่ามันมืดได้ไง โอเคกลับ โอ้โห มันเหมือนเดิมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวอย่าโอ้ยอย่าอ่านซ้ำดิเฮ้ย กลับ แล้วก็แน่นอนฮะปิดไฟเมื่อไม่ใช้แล้วก็ต้องปิดไฟนะฮะ ประหยัดพลังงานไว้ก่อน กลับเลยได้ไหม ได้ อุ้ยแล้วตัวไม่เป็นสีชมพูแล้วด้วย โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ก็ เอากลับ เอากลับไม่ได้ เดี๋ยว ไม่มีปฏิทินนี่หว่า กลับไงอะเวน เฮ้ย เดี๋ยวออกไม่ได้ด้วย อ๋อ นึกว่าออกไม่ได้ แล้วไอ้คีย์035นี่มันอะไร ห้อง A2 ไม่มีอะไร โอเค เฮ้ย ตรงนี้เราขึ้นไปดูยังนะ <laughs> ไม่ปลอดภัย โอเค ไม่ดูก็ได้ ไม่ปลอดภัย ถ้ามีเสียงฟ้าร้องเข้าขออภัยด้วยนะฮะ ฝนตก พอดีฝนมันตก ไม่มีเทียนแล้วด้วย เวรและเทียนจะหมด ห้องนี้มีอะไรไหมอะ ไม่มี โอเค แล้วปฏิทินอีกอันนึงมันอยู่ไหนล่ะ ฮะ ปฏิทินอยู่ไหน โอ้ยชิบหายแล้ว ชิบแล้ว ชิบจริงๆแล้ว งานนี้ เทียนจะหมดแล้ว เวรแล้ว โอ้โห หมด เกลี้ยง เวรแล้ว ออกไปโดนแน่นอน เอ้ย หรือว่าไม่โดน เฮ้ย ไม่โดนว่ะ เฮ้ย ได้ ถ้าไม่โดนก็แน่นอนอะ เข้าทาง เอ๊ะ แล้วคีย์035มัน อยู่ที่ไหนล่ะ ลองไปดูชั้นอื่นดิ มีไหม ที่ชั้นอื่นนี่มืดปะ จำไม่ได้ โอเค ไม่มืดแต่ต้องใช้กล้อง กล้อง ไหนหมด เอาชิป แบตเตอรี่หมดอีก โอ้ย เวน อะไรกันเนี่ย จันจะอะไรกันนักกันหนา โอเค กลับไปชาร์จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาอีกรอบ ชาร์จ โอเค เอาละ เปิดกล้อง ในโหมด เอ้า เอาชาร์จไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง กล้องเสียลูก กล้องเสียเหรอ งั้นโอเค ทำการว่า เราต้องค่อยๆเดินเข้าไป ล็อกอีกแล้ว อะไรเนี่ย ยังไม่ได้ save ฮะ ยังไม่ได้ save เฮ้ย จะร้องไห้ โอเค นี่คือตีตายไปแล้วนะ ไอตัวตาแดงๆอะ ตีไปแล้วเรียบร้อย โอเค เปิดไฟ ออกไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นึงนะ มันทางนี้มันไปได้ปะ โอเค ไม่ได้ ปีนเข้าไป เอ๊ะ อะไรอะ ราตรีได้ยินฉันหรือเปล่า เอ้า ของใครเนี่ย ได้ยิน ฉันพิมพ์เองนะ จำเสียงภาคพิมพ์ไม่ได้เวน ฉันพิมพ์เองนะ เธอบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่เป็นไร ฉันสบายดี แต่ฉันออกไปไม่ได้ ปฏิทินวันเสาร์โดนทำลายไปแล้ว ใช่ลืมไปปฏิทินมันโดนทำลายไปแล้วนี่หว่า ลืมแล้วไป โอ้โห ไปหาอีกตั้งนาน ปฏิทินอ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ฟังให้ดีนะ ราตรี ตอนนี้อาคารศูนย์โดน ปิดทางเข้าออกไว้หมด ทางที่จะออกมาได้ก็คือออกทางที่เธอเข้าไป แล้วมันทางไหนล่ะ ตอนนี้เธออยู่ใต้ดินลงไปชั้น3 ต้องขึ้นมาที่ชั้น B1 จากนั้นออกไปทางประตูที่อยู่ข้างลิฟต์ ประตูนั่นฉันเปิดไม่ได้หรอก ใช่ ฉันลืมบอก อาคารศูนย์จะไม่ยอมปล่อยเธอไปถ้าห้วงเวลาแช่แข็งไม่ถูกทำลาย อะไรวะ มันคืออะไร จำตอนที่เธอคอยดูนาฬิกาทรายไม่ให้หมดได้ใช่ไหม นั่นคือเธอกำลังติดอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกอาถรรพ์ควบคุม อาจจะฟังดูบ้านิดหน่อยแต่มันคือเรื่องจริง ฉันรู้แล้ว ฉันเห็นแล้ว ศูนย์กลางของเวลาก็คือปฏิทินในห้องผอ.เก่า แค่แก้ไขระบบปฏิทินเธอก็จะหลุดจากห้วงเวลาแช่แข็งได้ แต่ฉันทำไม่ได้หรอก ไม่ได้เก่งขนาดนั้นสักหน่อย ก็ไม่ได้บอกว่าจะให้เธอเป็นคนทำ แล้วใครทำล่ะ งานนี้คงต้องพึ่งโปรแกรมขั้นสูงเท่านั้นแหละ หรือว่าเธอจะหมายถึง A2 ไง เอ้ย A2 จะกลับมาเหรอ แต่ตอนนั้นโดนทุบเจ๊งไปแล้วนี่ ฮาร์ดดิสก์ก็หาไม่เจอ เรื่องนั้นไม่เป็นปัญหาหรอก ก่อนที่ A2 จะถูกทำลาย เขาเก็บข้อมูลสำรองเอาไว้นี่ ข้างนอกนี้ด้วย เธอก็รู้นี่ว่าในโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ใครชำนาญเรื่องโปรแกรมมากที่สุด เธอกำลังจะบอกว่าอาจารย์คนที่สนิทกับเธอคนนั้นเป็นคนควบคุมระบบของ A2 อยู่งั้นเหรอ ไม่ได้ควบคุมหรอก เขาบอกว่าโปรแกรมนั้นควรจะได้คิดตัดสินใจเองบ้าง แต่เขาก็ช่วยเชื่อมต่ออะไรหลายๆอย่างได้ และตอนนี้โปรแกรมเวอร์ชันอัปเดตกำลังจะถูกติดตั้งในคอมพิวเตอร์ที่เธอใช้สื่อสารกับฉันอยู่ แต่ต้องขอความร่วมมือนิดๆหน่อยๆนะ บอกมาได้เลย ฉันอยากกลับบ้านจะแย่อยู่แล้ว ที่ห้องไหนสักห้องในชั้น B3 มีที่เก็บข้อมูลรหัสเครือข่ายอยู่ เธอแค่ไปเอามาเสียบกับคอมพิวเตอร์นี่ แล้วเปิดไฟล์ที่ส่งเข้าไปก็ใช้ได้แล้ว ต้องหาที่เก็บข้อมูลให้เจอ ฉันจะพยายามนะ อ๋อ ใช่ พอโปรแกรมอัปโหลดตัวเองเข้าไปในระบบปฏิทิน เธอก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วล่ะ มันจะคำนวณหาความเป็นไปได้ และวิธีการที่เหมาะสมที่สุดในการหนี ให้เธอ โอเคนะ ขอบคุณเธอมากนะพิมพ์ ฝากขอบคุณอาจารย์ด้วย ฉันดีใจเหลือเกินที่เธอพยายามหาทางช่วยฉัน ต้องช่วยสิ ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นะ เอาละ ฉันต้องทำให้ได้ จะรอดออกไป แล้วเย็นนี้เราจะเดินกลับบ้านพร้อมกันอีกนะ เอ้ย เอทูจะกลับมาว่ะ เฮ้ย เยี่ยม แล้วก็ต้องไปหาระบบ ซอฟต์แวร์ใช่ไหมเนี่ยขอ save ก่อน โอเค ออก ประตูอยู่ทางไหน โอเค ออกได้แหละ ชั้น B3 พอ ชั้นนี้ใช่ไหม มันจะอยู่ในห้อง A2 ป่ะ แบบอยู่ในที่เก่าอะไรงี้ ลองหาดู ลองหาดู ฮัลโหล อุ๊ย ชิปหายแล้ว โอเค ปิดก่อน เดี๋ยว คือมันไม่โดนก็โอเคนะ แต่มืด มืดมากเลย <laughs> มันมืดอะ โอ้โห โคตรมืด เจอแล้ว โอเค เจอแล้วก็กลับ อยู่ทำไมละมืด โอเค กลับไปที่ ห้องผอ.กันนะฮะ ไปเลย ราตรี เราจะพาหนูออกไปให้ได้ ชึบ ใช้ไอเทม โหลดดิ้ง อ้าวทำไมมันแดงอย่างนี้ล่ะเฮ้ย อันติเมตซะด้วย ดีใจที่นายยังอยู่ คิดถึงที่สุดเลย กำลังเชื่อมต่อระบบ แล้วทำไมมันแดงอย่างนี้เนี่ย ดูท่าไม่ค่อยดีไงไม่รู้ สวัสดี เฮ้ สวัสดี นายจำฉันได้ไหม โปรดป้อนชื่อของคุณ ราตรี ไม่พบในฐานข้อมูล เอาแล้ว ทำไมจำไม่ได้อะ นายจำฉันไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย แย่จัง โปรแกรมของผมถูกพัฒนาใหม่ เพื่อเข้าแทรกแซงระบบของปฏิทิน ดังนั้นข้อมูลและฟังก์ชัน ความสามารถที่ไม่จำเป็นจะถูกตัดทิ้งไป อย่างนั้นสินะ แต่ว่านายช่วยฉันเปิดประตูทางออกได้ใช่ไหม ได้ถ้าผมจะทำ แต่มันเป็นทางเลือกที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เอาเฮ้ย หมายความว่ายังไง คุณสามารถออกไปได้ แต่คุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 47 นาที 30 วินาที ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ กำลังโหลดข้อมูล จากการเชื่อมต่อระบบ ควบคุมเวลาทำให้ผมได้รับข้อมูลทั้งหมด ตั้งแต่วันแรกที่เครื่องถูกเปิดใช้จนถึงวันที่มันถูกทำลาย อ้างอิงเวลาภายนอก วันที่ 7 เดือนมกราคม 1994 ราตรีพสุธาสกุล เสียชีวิต เฮ้ย วันที่ 18 มีนา 1994 เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่โรงเรียนวิทยาศาสตร์ พิมพ์ชนก จิรการใช่ไหม เสียชีวิต วันที่ 19 มีนาคม 1994 โรงเรียนวิทยาศาสตร์ถูกปิดเป็นการถาวร อะไรวะเนี่ย โอ้โห วันที่ 25 เดือน 9 1996 ระบบปฏิทินถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง วันที่ 27 เดือน 3 1 2014 นภาพร พิชยัตเดชาเสียชีวิตไขวันนั้น วันที่ 30 เดือน 3 2014 รื้อถอนอาคารปิดระบบปฏิทินโดยสมบูรณ์ สิ้นสุดผลลัพธ์ นายรู้อนาคตหมดแล้วละสิ แล้วเราจะเปลี่ยนมันได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ว่ายังไงอีก 47 นาทีฉันก็ต้องตาย บ้ากันไปใหญ่แล้ว งั้นนายเปิดประตูให้ฉันสิ อย่างน้อยก็ขอให้ถึงที่สุดเถอะ อาจจะรอดก็ได้ ยังไงต้องตายครับ โปรแกรมจะคำนวณหาวิธีการที่เหมาะสมในการแก้ปัญหา ในกรณีของคุณ หากออกไปคุณจะตายอย่างทรมาน และอาจเกิดผลกระทบรุนแรงตามมา ดังนั้นทางเลือกที่เกิดผลเสียน้อยที่สุด คือการปิดล็อกทางออกนั้นไว้ครับ รู้สึกอย่างกับโดนทรยศเลย ฉันไม่น่าปล่อยให้นายแทรกแซงระบบนั้น และคุณคิดว่าอย่างไรล่ะ ยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้สินะ แต่มันต้องมีทางสิกุด มันต้องมีทางอะ ฉันเชื่อว่าอนาคตมีหลายแบบ ใช่ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ความเป็นไปได้ก็จะเปลี่ยน ถูกต้อง มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดื้อรั้นจริงๆนะครับ ยังไงก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดอะ นายไม่ยอมให้ฉันออกไป เพราะไม่อยากให้ฉันเจอเรื่องเลวร้าย ใช่ นายสิ้นหวังเพราะนายเชื่ออนาคต แต่ฉันไม่สิ้นหวังเพราะฉันเชื่อในตัวเอง ต่อให้ต้องตายก็ขอให้ตายเพราะดิ้นรนดีกว่านั่งรอความตายไม่ใช่หรือไง ฉันไม่มีหรอกโปรแกรมคำนวณว่าทางไหนเจ็บน้อยที่สุดนะ ก็ไม่มีมนุษย์คนไหนมี แต่พวกเขาใช้ชีวิตต่อไปได้ เพราะความเชื่อในตัวเองที่ผลักดันให้เราก้าวต่อไปโดยไม่กลัวโชคชะตา นั่นแหละคือความเป็นมนุษย์ โอ้โห พูดได้ดี เข้าใจอะไรขึ้นบ้างหรือยัง เกิดก็ผิดพลาด เกิดก็ผิดพลาด เอา A2 แม่งเจ๊งไปเลย <laughs> โดนลาตีแบบพูดอย่างนี้ ค่าความเป็นไปได้มีการเปลี่ยนแปลง เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ได้ผล ขอบคุณนะที่เชื่อใจฉัน อันล็อกแล้วเว้ย ออกได้แล้วเว้ย โอเค ขอ ไม่ใช่ ขอเซฟแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ไป เอาไหน ออกทางไหนล่ะ What ออกทางไหนเนี่ย ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ ออกทางไหน ออกทางไหนล่ะครับ ทางนี้ปะ หมด <laughs> หมดพอดี โอ้ยเวรแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันมืดมากเลยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ชิบหายแล้ว ทำไมมืดเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันมืดจริงๆนะ เฮ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยอะ มืดแบบมืดเลยอะ เอาขึ้นได้แล้ว โอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย มืดจัดๆ แล้วตรงนี้มันจะมืดเหมือนกันไหม โอเค อย่างน้อยนี้ก็มองเห็นอยู่ เออ ใช่ ชั้น B1 ใช่ไหม ตอนแรกพิมพ์บอกชั้น B1 ใช่ปะ เออ ลืม เดินหาตั้งนาน ขอโทษนะพิมพ์ เราลืม โอเค เข้าไป อ๋อ <laughs> มองไม่เห็นตัว ยืนแอบอยู่ ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้เปิดไฟอะ คือไฟเราหมดแล้ว เทียนเราหมดแล้ว เฮ้ย ออกแล้ว ได้ออกแล้ว ฉันวิ่งฝ่าความมืดออกไปยังทางเล็กๆที่ตรงสุดปลายนั้นมีแสงสว่าง ใครบางคนวิ่งสวนเข้ามาด้วยความปลื้มปิติ ปนตื่นเต้นและคว้ามือของฉันเอาไว้ จากนั้นเราก็ออกวิ่งไปด้วยกัน พิมพ์ใช่ไหม เธอคนนั้นยังยิ้มให้ฉันด้วยรอยยิ้มอันแสนคุ้นเคย พิมพ์นั่นเอง นั่นไง พิมพ์ คิดถึง ราตรี ฉันคิดถึงเธอแทบแย่ ขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องลำบากขนาดนี้ ไม่ใช่ความผิดของเธอสักหน่อยนะ นั่นสินะ งั้นเรารีบออกไปเถอะ เดี๋ยวก่อนนะพิมพ์ ฉันกลัว กลัวอะไรอะ ไปเลยไปเลย เอา เราต้องเดินเหรอ โอ้โห ทำไมพิมพ์เดินช้าจัง โอเค ออกเลยก็ได้ ไม่มีอะไรละ ว้าว กล้องวงจรปิดอัลเบอร์เลอร์เลย ตรง เอา ในที่สุด ฉันกับพิมพ์ก็มาถึงทางเดินปกติ ฉันเพิ่งเข้าใจว่าอาคารศูนย์ที่แท้ก็คือชั้นใต้ดิน ที่เชื่อมกับตึกสองผ่านทางประตูที่ดูเหมือนลิฟต์ส่งของนี่ หลังจากอุดอู้อยู่ในซากตึกมาหลายวัน พอได้มาเห็นท้องฟ้าแบบชัดๆ ทำให้รู้สึกเหมือนเกิดใหม่เลย นั่นใครน่ะ ฉันหันไปมองตามที่พิมพ์เรียก ทางนั้นมีเด็กสาวคนหนึ่งท่าทางคล่องแคล่ววิ่งใกล้เข้ามา ราวกับรู้ว่ามีคนกำลังต้องการความช่วยเหลือ อีกฝ่ายดูปกติทุกอย่าง ถ้าไม่นับตรงจุดที่ว่าเธอดูคล้ายกับพิมพ์มากจนน่าแปลกใจ เคยได้ยินมาว่าบนโลกนี้จะมีคนที่หน้าตาเหมือนกัน2-3 คน แต่ไม่คิดว่าจะบังเอิญขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม ฉันไม่เคยเห็นเธอคนนี้มาก่อน เป็นไปได้ว่าเธอจะมาจากโรงเรียนอื่น ช่วยเพื่อนฉันด้วย ได้สิ ให้ช่วยอะไรล่ะ พาเธอหนีออกไปโดยอย่าให้ถูกผอ.จับได้ พิมพ์จูงมือฉันแล้วก้าวออกมา ข้างหน้า ในใจยังคงกังวลว่าผู้อำนวยการ จะตามมาในอีกไม่นาน นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วเธอเป็นใคร ฉันชื่อพิมพ์มาช่วยเพื่อนที่กำลังจะถูกผอ.จับไปสังเวยปีศาจ เข้าใจนะ ตอนนี้รีบหนีไปก่อนเถอะ พิมพ์เร่งอีกฝ่ายโดยไม่สนใจมารยาท ด้วยความรู้สึกสนิทสนมแปลกๆที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับคนที่เพิ่งเจอกัน ดูจากแววตาของเด็กสาวคนนั้นราวกับ กำลังประสบพบเจอปัญหาหนักอึ้งในใจ เธออาจจะอยากแก้ไข บางอย่างละมั้ง มัวเหม่ออะไรอยู่เล่ารีบไปสิ จะพาหนีเดี๋ยวนี้แหละ เธอทำตามที่พิมพ์บอกจูงมือฉันแล้ววิ่งไปที่บันไดฉุกเฉินในทันที พิมพ์อย่าทิ้งฉันไป เธอต้องมาด้วยกันสิ ขณะที่กำลังวุ่นวายอยู่นั่นเองชายร่างท้วมในชุดสูทสีดำก็วิ่งหน้าตื่นมาจากห้องริมสุดผอ.แน่นอน รังสีความไม่เป็นมิตรสะท้อนผ่านแววตาแข็งทื่อคู่นั้น ทำไมไอเด็กพวกนี้หนีออกมาได้ยังไงกัน <laughs> กูพากเลยเนี่ย เด็กสาวคนนั้นอาศัยจังหวะที่ผอ.ยังวิ่งมาไม่ถึง เดินเข้าไปหาพิมพ์และพูดบางอย่างกับเธอ ใครวะนั่น โอ้โห เหมือนกันจริง ฉันจะถ่วงเวลาอยู่ตรงนี้ เธอสองคนรีบหนีไปซะ เปลี่ยนแผนสินะ ขอบคุณมาก ว่าแต่เธอเป็นใครกันนะ ฉันคืออนาคต อนาคต ใช่คนในภาคแรกปะ ถ้าจะไม่ผิดนี่คือคนแบบภาคแรกอะจะเป็นเด็กในชุดนักเรียนนะฮะ อุ๊ย แล้วพิมพ์มาเตือนขวางทำไมล่ะนี่ โอเค ออกมาข้างนอกได้แล้วอากาศสดชื่นแล้ว โอ้โห เดินกลับไม่ได้ด้วยพิมพ์ เดินติดพิมพ์ เข้าห้องนี้เหรอ เข้ามาแล้วประตูหาย ไงล่ะนี่ เด็กคน ตอนนี้เด็กคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันไม่แน่ใจ แต่ฉันเป็นห่วงเขา ถ้าเกิดว่าถูกผอ.จับไปเป็นเครื่องสังเวยแทนฉันล่ะ ไม่หรอก ฉันคิดว่าเขามีไหวพริบดี คงช่วยพวกเราได้มากอยู่หรอก เอ้ย มาสคอต นี่พิมพ์ ดูภาพจากกล้องนี้สิ อะไรนะ เด็กคนนั้นอยู่ในห้องเดียวกับมาสคอต เรียนดี ไม่สิ มีคนอยู่ในชุดนั้นด้วย ผอ.แอบหลบอยู่ในชุดมาสคอตเนี่ยนะ พิลึกเป็นบ้า เขาดูจะกลัวมากนะ อย่างกับโดนคนล้อมอยู่เลย ทั้งที่อยู่กันแค่สองคนแท้ๆ เฮ้ย ไม่แน่ ตอนนี้ คงเด็กคนนั้นคงทำได้แค่ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ เราควรจะรีบหนีออกจากโรงเรียนนะ ไม่ ฉันจะไม่หนีไปทั้งที่ผอ.ยังลอยนวลหรอก แล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะ เธอเองก็อยากจบเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ ให้เขาชดใช้สิ ฉันคิดว่านั่นเป็นจุดประสงค์ของทุกคนนะ เห็นประตูด้านหลังนั่นไหม ถ้าดูตามแผนผังอาคารอีกฟากหนึ่งคือห้องที่เชื่อมกับลิฟต์ส่งของ ฉันคิดว่าสัตว์ประหลาดสีแดงน่าจะอยู่ในห้องนั้น เราต้องเปิดประตู แต่มันมีรหัสล็อกไว้นะ ก็หารหัสนั่นให้เจอสิ ไม่ยากหรอก เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้างั้นก็เร็วเข้าเถอะ ฉัน รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เป็นไร ฉันยังไหว แต่ว่า เด็กคนนั้นบอกฉันว่าเขาคืออนาคต ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ อะไรนะ จำหนังเรื่องนั้นได้ไหม ที่บอกว่าถ้ามีคนคนเดียวกันอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน คนใดคนหนึ่งจะต้องถูกลบตัวตนทิ้งไปนะ พูดอะไรนะพิมพ์ เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่ยอมหรอก ยังพอมีเวลา เธอรีบไปเปิดประตูนั่นก่อน ไม่ต้องห่วงทางนี้ เข้าใจแล้ว พิมพ์หนูอย่าหายไปเลยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห กระพริบ กระพริบใหญ่เลย อะไรเนี่ย รหัสมึงเหรอเนี่ย เอ้ย 4 นาทีกว่า อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะ มันห้องอะไรล่ะ มันห้องอะไรอะ ชิบหายแล้ว ขอ save ก่อน save ก่อน โอ้โห ยาวจัด แป๊บนึง เอาอะไรเนี่ย เดี๋ยว มันออกไงอะ แป๊บนึงนะฮะ ช่วงเวลานี้คือต้องถ่ายแล้วก็ดูทีเดียวเลย จังหวะนี้คือต้องถ่ายเก็บไปแล้ว โอเค โอ้โห กว่าจะพิมพ์เสร็จ เอาละ ได้ไหม ต้องลอง ขอได้ ขอได้ ได้ไหมอะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย ถามจริง เอ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มันถูกไม่ใช่หรอ หรือเปล่าวะ กูต้องกลับหมดไหมวะเนี่ย มันผิดตรงตัวที่2เว้ย เอาละ ตัว L โอเค นี่คือถ่ายตั้งไว้แล้วนะ N R เดี๋ยวเนี่ย แล้วก็ T T P P N K C F P P N K C แล้วก็ F F โอเค ถูกไหม ดีนะที่แบบมาป้อนรหัสแล้วมันหยุดเวลาให้ โอเค ถูกต้อง โอ้โห ผิดได้ไงวะเนี่ย อันล็อกแล้ว โอ้โห เสียง โหยหวนมาก เฮือ โอ้โห โดนลากไปกินแล้ว เรียบร้อย ฉันเบือนหน้าหนีจากจอ มอนิเตอร์ ซึ่งฉายภาพอันโหดร้ายทารุณเกินจะรับได้ ทุกอย่างจบลงแล้ว จบลงด้วยการชดใช้กรรมของผู้อำนวยการ หวังว่าดวงวิญญาณของเหยื่อสังเวยรุ่นก่อนๆจะหมดห่วงและถูกปลดปล่อยเสียที ฉันจะไม่มีวันลืมพวกเขาเลย ไม่เป็นไรแล้วนะ เอาพิมพ์นี่หว่า ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เอาไม่ร้องสิ โอ้ย พิมพ์ใช้สองมือโอบกอดฉันที่น้ำตาไหลไม่หยุดจนกระทั่งสัญญาณภาพจากกล้องวงจรปิดค่อยๆพักการใช้งานไป หลังจากนั้นก็ไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาอีก บรรยากาศก็เงียบสนิทแต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น ที่เริ่มก่อตัวขึ้นพร้อมกับความกังวลที่คลี่คลายลง และกับห้วงเวลาถูกยืดออกไปเนิ่นนาน แสงอาทิตย์ยามบ่ายไม่ได้ดูสวยสดใสขนาดนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ฉันย้ายมาเรียนที่นี่ จนกระทั่งความหวังหวนกลับมาอีกครั้ง และฉันจะไม่ทิ้งมันไปอีก ก็จริงที่คนเรามีทั้งสมหวังและผิดหวัง อาจจะต้องเจ็บปวดในบางครั้ง แต่สิ่งเหล่านี้แหละ ที่หลอมรวมให้กลายเป็นชีวิตที่สวยงาม เพราะฉะนั้นแล้วออกไปเผชิญหน้ากับมันเถอะ เพราะว่าชีวิตมนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยความหวังนี่นะ ฉันพูดประโยคเดียวกันนี้กับพิมพ์ก่อนที่เราทั้งสองจะจับมือกันและก้าวออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ไปสู่อนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ยจบสักที To end tomorrow together อือฮึโอ้ยจบแล้ว เครดิตนะฮะ และคุณขอบคุณที่เล่น โอเคฮะ <laughs> เกมสนุกมากเลยนะ LAst WEEK Another Incident อุ้ยสวย นอนนั่งหมด A2 อะ มีตัวมาสคอตข้างหลังด้วยที่เป็นเด็กผู้ชาย คิดถึงกันยาจัดๆเลย <laughs> แอบคิดนะที่แบบว่าตอนที่แบบว่ามีเด็กวิ่งมา แอบคิดว่ากันยาหรือเปล่า <laughs> ควรคิดถึงอะโอเค ก็สำหรับเกมLAst WEEK Another Incident นะฮะ ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ คือ part นี้มาเก็บ อีกฉากจบหนึ่งนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบเลยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ ก็ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย เย้ เดี๋ยวเอาน้องมาบอก บ๊ายบายค่ะ มาลากับพิมพ์ที่กระพริบกระพริบไม่หยุดนะฮะ สั่นเลย <laughs> โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย